นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวมาฟังอีกสักสองเพลงแล้วกันก่อนที่จะไปเจอกับรายการของการแสดงในช่วงต่อไปนะครับ นะครับเพลงต่อไปครับ เธอรู้มั้งไหม ว่าใคร คน หวังว่าคิดถึงคิดถึงทุกคืนทุกวัน ตั้งแต่เมื่อเธอ ร่ำลา ไป ไกลกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับเศร้าเฮย ถ้อยคำหวานหวาน ใบหน้าของเธอ รอยยิ้มน่ารักน่ารักยังติดตาฉัน จนกับความหลัง แค่ภาพเดิมเดิมหวั่นใจเหลือเกินเมื่อเรานั้นต้องห่างกัน ก็มันเหงาคือโชว์แม้ใจแล้วเรามา ยามเมื่อคิดถึงเธอขึ้นมา ครั้งใด แล้ววันพอเพลงกลัวเธอรู้เร แอบมีใจให้ใครคนใหม่นั่งอยู่นอกฉากที่ริมบันได ที่เราเคยนั่งอยู่ด้วยกันนั่งหัวแม่ทางเฝ้าคอยแต่เธอ ใจมันคิดถึงเธอทุกวันเมื่อไรลบกลับมาหากันใจมันหายแม็บเลยเสียวไป แม็บแล้ว ก็มันเหงาคือโชว์แม็ใจแล้วรู้ไหม อย่ามาคิดถึงเธอขึ้นมา ครั้งใด แล้ววันพอเพลงกลัวเธอรู้แน่ อาจมีใจให้ใครคนใหม่ นั่งอยู่นอกฉากที่ริมบันได ที่เราเคยนั่งอยู่ด้วยกันนั่งเพ้อแพ้ทางเฝ้าคอยแต่เธอ ใจมันคิดถึงเธอทุกวันเมื่อไรลบกลับมาหากัน ใจมันห หายแม็กเลยเสียไปแล้วรักเพลเพลเพื่อเธอรวนเร แต่ไม่ใจให้ใครคนใหม่นั่งอยู่นอกชานอยู่ริมบันได ที่เราเคยนั่งอยู่ด้วยกันแต่เพิดและทางเฝ้าคอยแต่เธอ ใจมันคิดถึงเธอทุกวันเมื่อไร กลับมาหากันใจมันหายแม็กเลยเสียไปแม็กเลย ครับ อีกหนึ่งงานเพลงนะครับใจหายในงานเพลงของ ของใครวะ เราเรามาแล้วหนึ่ง นะครับใส่ในใจหายมันนี่ครับมันนี่นะครับ เราเลยบาง บางบางจำโซโล่ไม่ได้ มันมาเก้เวที
อย่าขายไว้อย่างนี้สิ
นะครับสาเหตุที่ใจหายมันมีครับนะครับ
เพราะว่ามันเบื่อมันคิดถึงโบแดงไงเพราะว่าโบแดงได้เพื่อนได้แล้วนะครับผม
นะครับจีบไปจีบมานะครับบาปลำต้อยไปต้อยมาจุดถ่ายได้เพื่อนใช่ไหมครับ
ครับผม
ออกมาคืนนี้ พี่มาตามหา รัก จากผู้หญิง ที่ทิ้งพี่ไป นาน เป็นคนออกมา ทุกค่ำคืน จนดึกดื่นยังคงฟื้นทนหา น้องรู้ไหมว่ามีใครคนนี้ตาซึ้ง อยากมีดึงเธอลบมา รักที่ตายสุดท้ายก็ได้เพื่อน เพื่อนฉันก็เคยเตือน มาตั้งหลายหน อย่าไปยุ่ง กับผู้หญิงคนนี้ หัวใจของพี่ ไม่มีใครแล้วจริงจริงสุดท้ายก็ได้เพื่อน ไปตามชา ก็ได้ชา ก็เพราะว่าเพียงผ้าโบแดงเพ รู้สึกเดียวได้ ต้องนั่งเหงาคนเดียว ออกไปเที่ยวไม่มีแฟนเกี่ยวแค่ เดินคุย น้องรู้ไหมว่ามีใครคนนี้แอบซึ้ง อยากจะดึงเธอลงมา รักที่ตายสุดท้ายก็ได้เพื่อน เพื่อนฉันก็เคยเตือน มาตั้งหลายหน ว่ามึงอย่าไปยุ่ง กับผู้หญิงคนนี้ หัวใจของพี่ ไม่มีใครแล้วจริงจริงสุดท้ายก็ได้เพื่อน น้องรู้ไหมว่ามีใครคนนี้ แอบซึ้ง อยากให้ดึงเธอลงมา รักที่ตายสุดท้ายก็ได้เพื่อน เพื่อนฉันก็เคยเตือน ตั้งหลายหน อย่าไปยุ่ง กับผู้หญิงคนนี้ หัวใจของพี่ ไม่มีใครแล้วจริงจริงสุดท้ายก็ได้เพื่อน